บ่ธรรมดาครับพี่น้อง
ไปฮอดว่าเป็นหยังอยู่
อันใดของผู้ใด
เบิ่งพวกพ่อใหญ่ฮีโน่ย่างออกหน้าแล้วไป
คลิปผู้ใดบ่ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
ของวิทยาศาสตร์ได้บ่
เขาเชียงแรกพันขึ้นพันขึ้น
บ่น่ะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้ตุ๊ตุ๊ เตรียมกล้องครับพี่น้องครับ
เรากำลังเรากำลังอันนี้เรากำลังอืม
เตรียมกล้องครับพี่น้องครับ
ฮะเขากินลงซ่าแล้ว
พระเจ้าถามหา
เรากำลัง
งานพามันนี่ละ
พระเจ้าถามหาเสียงดู
ปุ่นเงินมันอยู่ฝั่งนะ
บ่
มื้อนี้เอ่อมื้อนี้เสียงดูบ่มาครับเดี๋ยว
ไปทางไหนล่ะเสียงดู
อาจจะหน่อยเด้อหาจักหน่อยครับเดี๋ยวเสียงดูมาเลย
อืม
ย่างพาบ้านไปเลย
แต่ว่าใช้เอ็นก่อนมื้อนี้ตามคิวตามคิว
แหมบักบ้าน
อืม อันคิวเนาะ
พาบ้านเลยวะ
บอกกับชายเอ็นซะก่อน
มันมีทางอ้อมบ่
ปฏิมาย่ำไหนล่ะเสียงดู
เอ้า ก็เคยบอกแล้วเด้ให้หลบเมื่อเจ้าก็บ่หลบเมื่อเนาะ
เออแล้วเวียกแล้วงานก็สิมาตัว
ฮอดคิวเราพุ่นละ
ฮอดคิวพุ่นตัว
บ่
แม่น
ญาติมึงหันใจบ่ทั่วท้องอะนะบักจ้อ ย่างข้างหลังมึง
<laughs> หมดแล้ว
มาแซงกู นะ
มื้อนี้มื้อนี้คิวชายเอ็นครับพี่น้อง
อย่าบอกกันอย่าบอกกัน
ชายเอ็นมาใส่เสียงครับ
ยางยางยาง
ชายเอ็นหันหน้ามาดูทางพี่ทางพี่
เนี่ย
เออ
ว่ากล้องไม่ใช่
กล้องอยู่พี่
กล้องกล้องอยู่พี่
โอ้ วันกล้องยังไม่สาสวัสดีครับ
เออ อ่าเอาทักทาย
เออ
ผู้ติดตามได้ไหม
F ทับไทย เอฟ จี นะ แม่
F เอฟ ซี เป็น เอฟ จี
สบายดีครับเอฟ
ยางยางยาง
ซี เสมียงไทยครับ
เออ
เออ
อ่า
ตอนนี้ตอนที่สี่ตอนที่ห้าแล้วเด้
ตอนไหน
ตอนที่สี่
ตอนสี่ได้เนี่ย
หลายปานนี้ตัว
ตอนที่สี่ครับพอกันเนาะ
แม่น
นี่นี่ตอนสี่ได้
กำลัง
แม่น
อ่าเร่ง
ตีลากออกมา เอาบักแก้วเลย
กำลังเร่งงานกันเลยทีเดียวครับช่วงนี้
อืม
แม่น
บ่ได้อยู่แต่เงินเลย
แม่น เทิงฝนตกเนาะมาก็ยากเนาะ
ฝนก็ฝนก็ตกจื้นก็จื้นจื้น
แม่น
ทางก็มืนมืน
แม่
บ่ที่แรกเพิ่นก็มาแต่เว้นอยู่
เออ
อ่าแต่ว่ารถแสลกแล้วก็รถกลับไปอาบน้ำใหม่
<laughs>
มือขี้ตมเนาะ
อืมเออ แต่ว่าเราแสดงแล้วก็อาอาบน้ำไหม
อ่า
ทางมันมืนครับพี่น้อง
เนาะมันมันเบิน
เห็นว่านั่นเดี๋ยวผมหัวกระเซ้าเห็นว่านั่นยังบ่แห้งปานใดเด้
มันมืนครับ
อ๋อ
เอออาบน้ำใหม่ๆเลยแหละ
อ๋อ เมื่อขีดตมมาเดียวโอ้ยโอ้ยเราจะเป็นซัวดอก
แม่น
มืออยู่มืออยู่สามเทียกับอาบน้ำสามเทีย
ว่าโอ้ยเนาะ
โอ้ย
เอา
ต้องใช้เวลาอาบน้ำอีกเทื่อละชั่วโมง
นั่นวะ
ลมเทื่อนึงอาบชั่วโมงหนึงเดินทางมาอีกลมอีกกลับไปอาบอีกชั่วโมงหนึง
<laughs>
เออคิดว่ายามใดสิได้มาบัดนี้เอ้า
เออจะไปว่าให้กัน
เออ ว่าจน มันมืดพอดี
<laughs> แสดงว่ามันนี้ตั้งใจมาติเวทพุ่น
อืมเอาไปเว้น
เออ
ก็เห็นอยู่แต่ครับแต่ว่าฮอดฮอดเลย
เออ ตอนนี้เขาขุดสมบัติดงซาดครับพี่น้องครับเริ่มเริ่มแดงกันไหมล่ะเรื่องเริ่มแดงกันมาแล้ว อ่าสิเป็นจังไดการติดตามต่อไป กำลังมวนดูเดือดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนที่สี่ห้าหกไปจนฮอดตอนที่ยี่สิบนี่ ก็คือ อ่าดูเดือดขึ้นนะนะดูเดือดขึ้นเรื่องเล่าเข้มข้นขึ้น อ่าอย่าลืมติดตามเด้อ อ่า พ่อใหญ่สาทักทาย เอฟ ซี ทาง บ้านเนาะเพิ่นมาเบิ่งอยู่นี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง
แม่น
อ่าตอนต่อไปนี่เป็นตอนใหม่ก็คือตอนที่สี่
ครับ
อ่าของซีซั่นสามครับพี่น้อง
แม่น
อ่าถ้าติดตามเรื่องความม่วนซื่น และก็การขุดหาสมบัตินี่สิเป็นยังไงนะครับ
แม่น
ในตอนที่สี่เด้อพ้อกันครับพี่น้อง
นั่นเดซัน โอเค
แจ๋ว